สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเดิมกับรายการ เรียนรู้พรรณไม้ภายในสวนพฤกษศาสตร์พระแม่ย่าสุโขทัยใน EP ที่ สี่ วันนี้จะเป็นพรรณไม้ชนิดไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ในทุกวันนี้มองไปทางไหนเรามักจะเห็นไม้พุ่มดอกสีเหลืองสดอย่างทองอุไร ซึ่งบางแห่งอาจเรียกว่าพวงอุไร สร้อยทอง จัดอยู่ในวงศ์บิกโนเนียซี เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ใบเป็นใบประกอบออกตรงข้าม ออกดอกเป็นช่อตามซอกใบและปลายยอด ดอกรูปแตรสีเหลืองสด และจะออกดอกตลอดทั้งปี นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ เนื่องจากเป็นพรรณไม้ที่เลี้ยงง่ายเจริญเติบโตเร็ว ทนแล้งได้ดี ชอบแสงแดดปานกลางถึงแสงแดดจัด ขยายพันธุ์ง่าย ด้วยการเพาะเมล็ดและการตอนกิ่ง
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับข้อมูลพันไม้ดีๆภายในวันนี้สำหรับ EP หน้าจะเป็นพันไม้ชนิดไหน หวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ